เรื่องเล่าในงานวัด มีดก็ฟันโดนนาฬิกาข้อมือ ปืนก็ยิงโดนลูกกุญแจห้อยฟันเฟือง ผมเป็นคนจังหวัดพิษณุโลก มีพระหลวงพ่อเงินห้อยคอ จะว่าฟลุกก็ไม่ใช่ เวลาผมมีเรื่องชกต่อย จะรอดหรือแคล้วคลาดไปได้ทุกที แต่พวกเพื่อนของผมจะเจ็บหรือเข้าโรงพยาบาลไปเลยก็มี เมื่อก่อนนั้นเทคนิคพิษณุโลกได้เป็นอริกับเทคโนไทยสุริยะ แต่ปัจจุบันได้ถูกยุบไปแล้ว เป็นรุ่นที่มีเรื่องกันบ่อยที่สุด ไม่ว่ารถเมล์ห้างสรรพสินค้า เรื่องมันคอยจะมาหาทุกที แต่ผมไม่เคยเจ็บตัวหรือเลือดออก เพื่อนผมเชื่อว่าผมมีพระดีแน่ๆ ซึ่งผมเป็นคนสมัยใหม่ ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่เหตุการณ์นั้นทำให้ผมเชื่อสนิทเลย พระเครื่องมีอิทธิปริตและศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เมื่อวันลอยกระทงปี 2530 เพื่อนผมชวนไปเที่ยวงานอำเภอบางกระทุ่ม ที่วัดแม่เทียบ ซึ่งห่างจากตัวเมืองประมาณ 30 กิโลเมตร ผมเอามอเตอร์ไซค์ไป3คัน คันละ2คน ซึ่งตอนนั้นก็เป็นฤดูหนาวพอดี ต้องขี่รถช้าประมาณ 45 นาที ไปถึงที่บริเวณในงานนั้น วัยรุ่นมองกันเป็นตาเดียวและการแต่งตัวเป็นเหมือนเด็กในเมือง ผมอยู่ในเมืองก็เที่ยวดิสโก้เทคกันตลอด ก็คิดว่าแปลกดีเหมือนกัน จึงชวนพวกเพื่อนเข้าไปเต้นกัน เล่นไปยังไม่ทันไร ก็มีเสียงแซวจากพวกวัยรุ่นเจ้าถิ่น เฮ้ย เอ็งดูเด็กในเมืองเต้นสิวะ กวนชิบเลย พวกผมก็เต้นต่อ คิดใจในว่าถ้าไม่โต้ตอบคงจะไม่มีอะไร ผมจึงบอกเพื่อนว่าอย่ามีเรื่องนะ มันไม่ใช่ถิ่นของเรา ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่า เรื่องมันคอยจะมาหาอยู่เรื่อยเลย พวกพี่ว่า เต้นไม่ดีระวังสะดุดขานะเว้ย เพื่อนผมบางคนอดไม่ได้ ก็เลยพูดกับพวกผม ก็อยากสะดุดเหมือนกัน กลัวไม่สะดุด เท่านั้นแหละครับ นักรบกว่า 20 คนก็ลุกขึ้นพร้อมกันและบอกว่า เล่นแม่งเลย พวกนั้นก็มีต่อยเพื่อนผมก่อน คนแตกตื่นกับคนที่ไม่เกี่ยวก็ออกไปจากตรงที่เต้นกันแล้ว ก็เกิดการชกต่อยกันชุลมุน พวกผมน้อยกว่าสู้ไม่ได้ ผมเห็นขวดเหล้าตกอยู่ ผมเลยนำขวดไปตีที่หัวคนหนึ่งอย่างจัง และได้ยินเสียงร้องว่า ข้าโดนตีหัว มันใช้ขวดตี เหล่านักรบจึงควักดาบออกมา เงาวับเลย เขากะฟันที่หัวของผม ด้วยสัญชาตญาณป้องกันตัว ยกมือไปบังหัว ปรากฏว่าโดนนาฬิกาของผม ผมถอยหลังไป ผมได้ยินเขาพูดว่า นี่หรือที่ตีหัวไอ้แดง เขาชักปืนออกมา เขาหันกระบอกปืนมาหาผม ผมรู้สึกตัวว่ามันโดนบริเวณด้านซ้ายของผม ผมก็ล้มลงแล้ว พวกนั้นก็สลายตัวไป จัดงานกันหมด และมีเสียงคนพูดว่า มีคนถูกยิง มีคนถูกยิง พอได้สติ ผมเอามือคลำดูตรงที่ถูกยิง และผมก็ต้องแปลกใจว่าทำไมไม่มีเลือดเลย ผมคิดในใจว่าผมหนังเหนียวหรือนี่ แต่เปล่าหรอกครับ เพราะเขายิงโดนลูกกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ผม ผมกลึงเหล็กเป็นรูปเฟือง มีลักษณะกลมเท่ากับเหรียญบาท ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของช่างกลโรงงาน ผมให้ติดกับลูกกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ผม แล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อของผม ผมออกมาดู ปรากฏว่ามันไม่บิดตามแรงของปืน ผู้คนแถวนั้นซึ่งยืนมุงดูผมกันอยู่ ก็ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ผมตอบไปว่า ไม่เป็นไรหรอกครับ มันโดนลูกกุญแจรถผมพอดี พวกมันก็แปลกใจกันใหญ่ และคุยกันว่า หมอนี่ดวงแข็งจริงๆ มีคนพูดว่า มีงานทีไรก็มีเรื่องกันทุกที ผมก็ถามว่าเด็กแถวไหน เขาก็บอกว่า แถวนี้แหละ เป็นลูกผู้ใหญ่บ้าน ลูกกำนัน ผมก็บอกพวกเพื่อนผมว่า กลับบ้านเถอะ ท่าทางจะไม่ดีซะแล้ว เมื่อผมกลับมาถึงบ้านถอดเสื้อดู ปรากฏว่าตรงหน้าอกเป็นรอยช้ำและแดงเป็นรูปเฟืองเห็นได้ชัด และนาฬิกาที่ผมใส่อยู่ที่ข้อมือก็แตกที่ถูกมีดดาบฟันอย่างจัง ถามว่ามีพระดีหรือไม่ ถูกฟัน ถูกยิง ไม่เป็นไรเลย เครดิตจากชายฉกรรจ์ Channel